สบายดีสบายดีเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ ปิ้งหม่ำ ใส่กรอก นะ คือปิ้งหม่ำใส่กรอกมาสู่ร้านตะเมกกิน กินกับข้าวหรือกินละล่านี่ฮะ บ่ลูกเรื่องนี้แม่ป้อนเด้อ แม่ป้อนเด้อ
ก่อนนี่ก็คือมาอยู่พี่
อืม
บอก
เอามันเหี่ยตอนใดนะ ในถุงยางบ่
ยับมาใกล้ๆแม่เฒ่ามันจึงเห็น
อยากกินลาบ
อืมมองเดี๋ยวนำให้
อยากกินลาบ ไม่อยากเข้าบ่กินแล้วบ่เข้าฮะ มาเด้อมาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อลูกหลานมาทุกคนทุกคน อากาศก็ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนมืดมืดพูด ใบไม้กับโปรตีน
ฮ้อนบอก
ฮ้อน
คนละว่าอากาศเย็นฝนก็ตกอยู่
ฮ้อนแท้ฮ้อนหว่าพูดก็ฮ้อน
มาโต้งของแม่เฒ่าเด้อ บิ๊กข่อยคืนเจ้าแล้วขอบิ๊กบิ๊กจะมาเขียน
ยัง
หาเห็นเลยได้เสียเลยดิ เอาเอาตัวนี้คืน
ซื้อใหม่บ่
ซื้อใหม่ซื้อใหม่ แล้วมันอยู่ใส่
เอออยากกินไส้กรอกแล้วนะ
มันกินแล้วนะ
อืม บ่อยากเข้าอยากกินแล้วนะพูดป้า หยัดเข่าหยัดเข่าเลย
มันไม่ได้กินนะกินแล้วเขานะเขาก็ทำซีอิ๊วกินกัน
ขอหนึ่งขอหนึ่งคำหนึ่ง
กินกับไข่กับบุกิน
มันมากเลยไส้กรอก
โอ้ยเป็นบางมื้อมากันดิ
เออเลยกินได้มื้อแล้วก็จะกินอืม
สบายดีพี่น้อง
กินผมมื้อก็บ่กินดอก
เอาไปนำซีอิ๊ว
มาเอาละ ทอดเขียบก่อน ทอดเองบ่
ทอดเอาน้ำมันน้ำตู้มันได้เสียดายเอาไว้ทอดไข่ลงน้ำเช้า น้ำเช้าก่อน
กินน้ำมันเปลือกหม่ำใช่ปะ
ทอดเช้า
บีก่อน
อืม อืม
หมักเลย หมักกินไส้กรอก
อืมหมัก
แม่ค่ายแล้วบัดนี้
อย่าเห็ดอันนั้นเด้อ
อืม
เนี่ยถิ่มไปแล้ว
แมวกินหมดบัดน่ะ บ่กินในยาเด้อ นอนเลย
เศร้าเศร้า
บ่กินในยาบ่ถึงพ่ออีแม่นะ
มาให้แม่กินนะ
แม่จะกินนะ
พอ กินน้ำคือกันได้อยากเห็นได้เดี๋ยวนี้ได้
อืม ยังยา
เอาเอากินมันเบิดซะเมกเอ้ยมันยังไม่ได้ยาก ขนม
น้ำใส่ขี้เกียจ
กินเบิดซะ แซ่บบ่หมัน
แซ่บ
อืม เป็นยังคือหายไปแล้วก็เราเห็น
เอาโต
มึงมาค่ะให้ลุงหุงมืออื่นก็ มาเขา มันคน
ใส่น้ำได้คนแซ่บ
นั่งลุงหุงแต่มื้อเช้าก็เต็มหม้อ
มีเพื่อนก็นั่งกินคนหุ้งเขาเจ้ากินนะบุ
ไม่อยากกิน
ข้าวเหนียวหนึ่งให้มาซื้อข้าวเหนียวนะ
ถือเมื่อเด้อนั่นกันตามเด้อ
ก็คอยได้กินเออ มันก็มา
อืม เมื่อเด้อ
อืม
แมวกินอาหารเม็ดได้แมว
มันก็มา
อืมแซ่บน้ำหม่ำมันเนาะ
ไม่ละสามพันสี่อัน ดากินข้าวถิ่มไปบ่เอา
อย่าไปเห็ดของแม่เท้า
อืมอืม โน่เออโน่นั่นแหละ โน่เราบ่กิน
เข้านะบ่ยอมตักกินเองเขานะ แต่หมวดแมงนะยุบกินยุบกินกินเองแมงนะ
อืม แบบแม่มันยุบกินเองเป็นตักข้าวกินเองบ่เป็น
อืม ตั้งบ่อยากกินเองเลยนะเขาเนี่ย
ได้กระป้อน อืมอืม นั่น อืมตอนใส่กรอกเอ่ะ กินนะ
บ่ละ
จะกินอะไรล่ะเรื่องข้าวถิ่มแม่แมวจะได้เด้อห่อนะ
อืมมันแซ่บนะ อืม มุมกวงผัดมัวมุมดีใครเนี่ย มื้ออื่นจะเข้าป่าเนี่ย อยู่กับแม่เฒ่าเด้อเอาไปนำเด้อ
อืม
อยากไปป่า ไปหาขุดแมง
แบบมันไม่ได้มาขายว่าเดี๋ยวนี้
มาขายน้อยเดียวนี่มาเศร้านี่เด็กแมงก็นี่มาเศร้ากัน
อืมเดี๋ยว
ขายน้อยอีกทีอีกเลย
แพงน้อยมาขายผมหันซื้อหาพันบาทหลาย
เศร้าพันนี่มาขายเหรอน้อยเดียว
แม่เห็ดน้อยจ้ะ
ก็ไปเห็ดน้อยลงน้อยลงเลยที่ซื้อน้ำแล้ว
อืม แม่เห็ดน้อยจะซื้อน้ำมัน
มื้ออื่นไปขุดแต่เช้า ซื้อของไว้ ซื้อของ ขุดกิโลนึงนะ ไปนำรถขอย่างไปขอเอารถไปดอก
ขออนุญาตเด้อลูกหลาน
ยังอีก
มีคนผู้หนึ่งจักมันคนจักมันหมาคือสิมันสมองหมา มันมาเว้าใส่แม่หมอนช่องพอวัน อี ที เอส เด้อ คลิปอันเราเฮ็ดอัน ต้มข้าวเปียกนะ พอวันน่ะคือบ่ตักตักไปลาดปากอันยายหมอนเนี่ยว่าซั่นเพิ่นว่าค่อย
ก็เพียง
บ่ต้องตักแต่ข่อยขยาเด้อ ตักแต่ลาดปากเจ้าหั่นแหละเด้อ ข่อยอยากกินหยังข่อยก็ได้กินอยู่ข่อยบ่ได้หิว พี่มดมาบอกข่อยแบบ มาตัก พอวันตักไปลาดปากยายหมอนนะว่าซั่นเด้เพิ่นเว้า คลิปพอวัน อี ที เอส เด้อพี่น้อง คันแม่หมอนบ่เบิ่งก็บ่เห็นดอกคอมเมนต์หั่นน่ะก็มี เอฟ ซี อัน แล้วเขาส่งมาให้เบิ่งแม่หมอนมีบักอันนี้เว้าให้เจ้าวะเจ้าเข้าไปเบิ่งเด้อว่าคลิปพอวันน่ะวะ ด่ามันโลดว่ะ แล้วก็เม่นด่ามันไปเลยละ อืม อยู่บ่ดีเนาะ หายายหมอนเม่นด่า ปากจองห้อง
เราแบ่งมาให้อยู่ เอาให้ไม่กินคอยกับบริยาข้าวเปียก ขอกินเย็นไว้
ก็เปียกแล้วบ่เปียกแล้วต้มเป็นตาแซ่บเด้อ มันไปไปสั่งข่อยไปสั่งเนาะเอาลาดปากเจ้าเด้อบักหลาเด้อก็เปียกพอวันน่ะ ก็บ่ได้หิวดอกเขาอยากหยังเขาก็ซื้อกินนี่ อาหารแซ่บเลยเด่นปิ้งหม่ำ หม่ำงัว
นี่ข้าวเจ้าเลยอ่อนท้องดีได้ไหม
ก็เจ้าได้ดี มันบ่แน่นท้อง
อืม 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 มันจะตกพี่น้องคากล่องก็ตัวนี้เป็นอะไรวะ อ่ะได้ละ ปิ่นมาให้ เพราะว่าคอยนั่งอยู่นี่คนละปิ่นมาที่
เขาไปอ่านมึงโลดเด้อลูกหลานน่ะส่องพอวันเด้อมีคนเม่นเบ้าใส่แม่มอนน่ะมีหันน่ะ จักมันเป็นหยังกับข่อย อืม ข่อยละบ่จักมันเลยบ่มาเว้าใส่ข่อย เงึดเนาะ
บักเมฆแล้วเอาไปถิ่มดิ
แซ่บไปทอดเถอะใส่ปลานัวข้างในเนาะ
ใส่นัวใส่เกลือ
อืม คอยมันเป็นน้ำมันเขาก็ทอดเอาน้ำมันเมี่ยนคือกัน
น้ำมันแล้วบ่มีน้ำมัน
หมูสามชั้นนะ ทอดไว้แต่ทอดนั่นทอดนี่กิน
มันแข็งไว้ในตู้ซื่อๆแล้วทอดน้ำมันออกมา
เอือกระแพง ตัวนึงสหาพัน
น้ำมันเวียดได้สหาร
อืม มันเหลือก็หา
น้ำมันไทยก็สี่สิบ
มันไทยมันไม่เหลือแบบ คือกันนั่นแหละ ทอดกันเลย มานะเมื่อไปดมกันสุดๆ
หืม
ถือกันนะมาเมื่อนะ บักดำ
เมื่อเขามาให้หลายเรือน เย็น
มันเคยหยอกกันเคยหลินกันเนาะโกโก้
เอาแล้วเอามาอีกแล้วตายมันสิกิน
อ่าตัวแทงหูแทงตาด้วยนะไม่แหลมๆนะ แทงตาตายแล้ว
เบิ่งมาตี
ตีมือเลย
มามือน่ะ
อืม แบมือให้ตี
นั่น มา นี่
อืม
เบื้องนะพ่อมเอามาเบื้องนี้พ่อม
อืม
นี่
อืม เจ็บบ่ อืม
จักหน่อยแม่สิอาบน้ำให้
อืม
เอา
มือยกกินแบบมอนพม่านั่นเป็นมอนนะ <laughs> มือยกกินโลดสบาย เห็ดแบบมอนแบบพม่าเลย
ต้องเผาเลยแม่ เนื้อตัวนั้นมาถึงเห็นบ่ ไปเทลงเบิด
เออเผาเด้อบ่เผาบ่ได้เด้อ
ปกติได้บ่เพิงหนึ่งถุงหนึ่งนะ
แมวเขามากินนะ ตัวแล้วแต่เผามัน
มาพี่มัน
สบายดีพี่น้องสุขุสุคนจ้า
มากินพี่
นี่ก็
เบิ่งคลิปไม่เท่าน้อย
จองงามแห่ง
มาพี่เมียวเมียว
จองงามแห่ง
อ๋อ ปกติกลุ่มว่าคงหึง
โควิดเข้าประเทศไทยเด้อเจ้าจะไปทำงานเห็นยังไง มีโควิดแต่อยู่ไทยเด่น
ละทำเบิ่งก่อนแม่ไม่เจอก็บอกไปคือก็ถิ่มเลยบัตรรายงานเหตุไว้นะ
จองงามแห่ง
อืม
เออบ่ได้ไปดอก
ย่านโควิดแต่
เห็ดเบิดหนึ่งหมื่น
จองงามแห่ง
เกือบเกือบสองหมื่นเออบ่แม่นเกือบสองหมื่นเกือบหมื่นสองว่าสิซะว่าผิด ตัดสินใจไวโพด
เขาโทรมาบอกแล้วว่าแล้ว เขาโทรมาบอกแล้วว่าแล้ว
สิ้นเดือนค่ะ
ถึงเดือนเดียวนี้
เงินเขาเอง
จ่ายได้เรียบร้อย
จ่ายเรียบร้อยมันจะขามไปเก็บเอาเสื้อผ้าแล้วก็ไปเอาบัตรถ้าเขาบ่ให้แล้วก็มาจบ แล้วเสื้อผ้าอยู่ในหันซื่อ
สุดท้ายก็ย่างเงินหา
ๆอืม
ใครจะเชื่อว่า
มันบ่ได้เอามา
แม่เป็ดตัวนี้
เสื้อผ้ากระตรงกระตายเขาซื้อใหม่ค่ะก็ซื้อให้สบู่ให้
นี่คือเนื้อที่คุณอาจไม่
คลิปนี้ผมจะมา คลิปนี้ผมจะมาแสดงความไว้อาลัยต่อ
โซถิ่ม โซถิ่มบัตรแรงงานให้เบิ่งลูก
นี่คือเนื้อที่คุณอาจ
ไปเฮ็ดก่อนจักเดือนก็ได้
ใครจะเชื่อ
พอได้ค่าแรงงานคืน พอได้ค่าบัตรคืน ไปเดือนหนึ่ง
จักมันสิคุ้มจังยัง หาคน
กินเป็นจะแซ่บแต่แล้ว เจ้างามแห้งกินเนี่ยนะ
ต้องเผามันเองถึงจะกินสองตัวนี่ เอ้าพี่น้องไปแล้วคลิปนี้ก็ ผมขอบใจเขามารับชม
<laughs> โอเค บาย